สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี นะครับครับมื้อนี้มา วัดมาถึงนะครับ ปู่นะครับ ครับปู่วัดป่าอุดรนะครับ เอาไปเขาทางอุบลครับพี่น้อง เอฟ ซี ตัวเลข
เอากินเด้อข้างหลังเด้อ
อ่า ลาวพัฒนาของปู่นะครับ ไปเขาทางอุบลนะครับพี่น้อง แต่ว่าเลขวิ่งนะครับพี่น้องแม่นนะครับสุดๆเลยนะครับ ปู่ให้วิ่งสี่ตัวเดียวนะครับ
เอาแต่สี่ตัวเดียวเราจะได้วิ่งนะวะ
ครับ
แต่เขาฝันเห็นน้องสาวผู้นี้มันต้องมาแน่นอนเลยหนึ่งสี่เนาะมันเป็นเป็นอันนั้นสี่แปดผมว่านี่นี่
ก็ยังดีเด้ปู่ไปเขาทางอุบลพี่น้อง เอฟซีทางอุบลเพิ่นกาโศกมัน
โอ้ไปเขาทั้งอุบลตี
ครับได้ฝาก
โอ้ยทั้งหน้ากันมันผู้ให้สามตัวเป็นนั่นศูนย์ห้าสี่ศูนย์สี่ห้ามันก็เต็มเต็มมาแล้ว
ครับเพิ่น
ผู้ได้สามตัวไหม
เอฟ ซี ได้ฝากเงินมาทำบุญนำปู่ ยกแรกแหกมันอยู่พี่น้อง ครับศูนย์ห้าห้าศูนย์นะครับหลักหมื่นกับหลักแสนนะครับแต่ว่าเลขวิ่ง ปู่ฟันสี่ตัวเดียวนะครับ คันออกเจ็ดสี่นี่ว่าเนาะพี่น้องนะครับ เอาก็ถือว่าแม่นนะครับพี่น้องที่สายวิ่งสายหลุดนะครับ วิ่งสี่ตัวเดียวนะครับ ปู่ ให้ เมื่อวานเนาะครับเนาะที่อาจเดินทางมานะครับ มาเข่าทางอุบลนะครับ เอามารอกัน
เปิดดูกันไหม
อีกนะครับพี่น้อง
นี่ไง
งวดที่ผ่านมาบ่ที่น่าดี
นี่ครับพ่อแต้มครับ ครับมื้อนี้เดินทางมากับพ่อแต้มนะครับ
เอา
ทั้งเลย
ว่ามันเอาว่ามันไม่เห็นมันเขา
ไปวิ่ง เน้นซี
ครับ
มันก็ยางมาเชียร์
โอ
นี่
้
หันหลังมันอยู่เนี่ย
ลาวพัฒนาเนาะ
แม่นครับ
เห็นคนเขา
นะพี่น้องงวดที่ผ่านมาพอแต้มบ่ได้มา มาแต่เส้นนาดีนะพี่น้องเนาะ
ว่ามันเสียงหยังก็เกิด
อ่ะสวัสดีครับพ่อแต้ม
มันมองมันอยู่
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เอาพาพ่อแต้มมาเปิดหูเปิดตามาเปิดดวงน้ำนะครับพี่น้อง
ก็เห็น เล่นล็อกกันแล้วประตูคืออ้าวก็ว่าอยู่
เปิดดวง หาโชคหาลาภพี่น้อง
ครับ
เอาอันนี้คือเอาอันนี้คือเส้นนาดีเอาสวัสดีครับเส้นนาดีสวัสดีสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ สวัสดีครับพ่อแต้ม
ครับ
พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคน อ่ะหันไปทางปู่บัดนี้
เปิดดวง
อืม
คือก่อนบ่
ครับนมัสการครับปู่
เอาเจริญพร
ครับผม
เอาก่อนอื่นขอถวาย
เออยับเข้ามาพี่ก็ได้ยับเข้ามาเลย
ปัจจัย ให้ปู่ซะก่อนนะครับเพราะว่าพี่น้องเพิ่นฝากมา
โอ้
โชคมันเรียกวิ่งนะครับปู่
โอ้ เราสาธุสาธุสาธุได้เฮ็ดบุญน้ำปูก็ดี ปูก็มีเฮ็ดเจ้าสั่งสวัสดิ์นี่ละ
ครับ เอาบ่แม่นเลขสูตรนะปู่เนาะเป็นเลขนิมิตคือเก่าบ่ครับ
เป็นเลขนิมิตนิมิตฝัน
ครับ
เป็นเลขฝันเนี่ย
ครับ อืม
เอารอติดตามรอฟังปู่บรรยายเด้อพี่น้อง
ถือพัดลมว่าถือพัดลมมันนั่นที่เอายับเขามาพี่ก็ได้
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง
ครับบ่เป็นหยังปู่
บ่เป็นหยัง
พัดลมยันมันเขาใส่โทรศัพท์นะ
บ่ ได้อยู่
เอาปูเอาให้ปังๆอย่างเด้อปูงวดวันศุกร์สิมามื้ออื่นครับ
มื้ออื่นดีบ่
ครับ
หมื่น
ตำลาวมื้ออื่นเด้อปู
เอาคันแม่นฟ้าสั่นกับฝันเมื่อคืนสิบ่แม่นอยู่บ่คัน
เอาฝันอีกสิปู เอาคือฝันดีเด้อ
แต่เก่ามันเข้าเลขแล้ว ทุกงวดนะของปู่
ครับ
เขาเพื่อนบ้านเขา
อืม
ไปคำไปเล่า
ครับ
เอาฟังปูบรรยายความฝันพี่น้อง ฝันวางไดเนาะปู
เมื่อคืนนี่ฝัน ฝันว่าผู้เอ่อมกทายกนี่ล่ะ
ครับ
เพิ่นเป็นผู้รับบาตรรับหยังน่ะนะ
ครับ
จังไดยังมีผู้ใดมาจับเราไปฆ่าพะนะ
อืม
อืม
จับเราไปฆ่า
ครับ
แต่ว่าทะเบียนรถเรามันตัวใดเนาะมันมีทะเบียนรถนำดิ
ทะเบียนรถมักกะท่ายกวัดเนี่ยบ่ปู
เออทะเบียนรถเราเราสิแก่อันเขารับบาตรรับหยังนั่นแหม
โอ
อืม้
แต่ว่าอายุเรานี่ เจ็ดเจ็ดสิบสี่เจ็ดสิบห้าปีนี่ล่ะ
เอา ยังวนเวียนอยู่แตะหม่องเก่าแต่เรียกนี่
<laughs> อายุเราเด้
อายุนี่มันบ่ปู
อืม
เออแต่แต่ว่าทะเบียนรถเรามัน ตัวใดเนาะบัดนี้เดี๋ยวทะเบียนรถเดี๋ยวโทรถามเบิ่งทะเบียนก่อน
ครับ
บ่ให้มันแน่ๆเนาะ
ครับ
ครับ
ถามเบิ่งทะเบียนรถเราเนาะ ว่าพอมันเกี่ยวกับรถนำแหม
ครับ
มันเกี่ยวกับทะเบียนรถนำซั่นนี่ก็สิ จำทะเบียนเราบ่ได้ว่ามันมันเป็นเก่า เก่าเจ็ดหรือเก่าหยังเนาะ อันนั้นตา อัน มันฝันเกี่ยวตาเมื่อคืนนั่นดอกวันนี้อันว่าเทียนลง YouTube นี่ดอกอายุตาเท่าไหร่หือ เจ็ดสิบเจ็ดแล้วจี โอ้ว่ามันเจ็ดสิบห้าเจ็ดสิบนี่บ่แม่นตัวนี้เจ็ดสิบเจ็ดแล้วตัวนี้
อืม
เจ็ดหกเจ็ดเจ็ดนี่แหละเนาะ เออแล้วอันทะเบียนรถอันของตานั่นแม่นอีหยังทั้งหมดทุกตัวไหมลืมไหม หนึ่งแปดเก้าเจ็ดเนาะ
หนึ่งแปดเก้าเจ็ดโอ้แม่น
โอ้จังว่าอันจำทะเบียนรถก็บ่ได้เนี่ยฝันเกี่ยวตาแม่เมื่อคืนนี่แม่ นะ ฝันเกี่ยวว่ามีคนจับตาไปอัน แบบจังไดล่ะจับแบบไป ไปฆ่าไปหยังสินะ ก็มันมีรถน้ำเห็นรถน้ำละเออแต่ว่าเขามาจับตาว่าท่านยังมาลงเปลี่ยนบ้านเล่าไปเมื่อวานก็เขาบัดนี้แอดมินมันเลยมาตามอีกก็เลยเมื่อคืนเลยฝันเกี่ยวตานะเลยเอาให้แน่ๆใจเสน่ห์ก็เลยถ้าจะบอกว่าถือที่เรียกว่ามันสี่เจ็ดสี่เจ็ดหาบ่แม่นตัวนี้มันเจ็ดหกเจ็ดเจ็ดแล้วตัวนี้โอ้ความน้องตู่เนาะโอ้น้องตู่เป็นน้องอยู่ปีหนึ่งทีเจ็ดเจ็ดเจ็ดสิบหกโอ้ตาเจ็ดสิบเจ็ดเนาะอืมเอาซ้ำนี่ละตากันขอบคุณหลายๆเออโอ้โอออกมางานนี่บ่เออเอองานขาวดำอืมอืมเอาเอาจะเล่นพรอืม
อายุเล่าเท่าไรกับปู่
เจ็ดสิบเจ็ด
เจ็ดสิบเจ็ด
เออเจ็ดสิบหกย่างเจ็ดสิบเจ็ดนี่
เอ้าคือออกมาแล้วเจ็ดสิบเจ็ด
เอาลงไว้สองเบอร์โลด
อืมบ่แน่เด้ ขึ้นอย่างนี้ยังออกสองสองเนาะ
คือออกมาแล้ว
เออ
อ่าจับซะเลย
อายุเจ็ดสิบหกเจ็ดสิบเจ็ดเนาะปู่เนาะ
เออ
กับหนึ่งแปดเก้าเจ็ด
ครับ
กับทะเบียนรถเล่าวันเมื่อคืนนี่แหละ
งามอยู่เลย เรียกว่าเรียกพอเตรียมเก้าเจ็ดเก้าแปดได้งวดนี่
ก็เจ็ดก็แปดบ่พ่อแต้ม
แม่น
อายุเจ็ดสิบหกเจ็ดสิบเจ็ดนี่เนาะปู่เนาะอายุเพิ่นเอาเจ็ดสิบหกกับเจ็ดสิบเจ็ดนี่บ่ครับ
แมนแมนเจ็ดสิบหกเจ็ดสิบเจ็ดอายุ
เจ็ดสิบหกย่างเจ็ดสิบเจ็ด
เออแต่แต่ของปูนี่หกศูนย์ของปูหกศูนย์
เอียงก็ ของปู่
เออหกสิบ
อายุปู่
หกสิบอ่ะเขียนต่อกันไปอีกก็ได้
ครับ
เออเขียนต่อไปเออเอาเอาเขียนเลยนะเพราะว่าอายุปูหกสิบ
ย้ำนะพี่น้องซี่บ่แม่นเลขสูตรนะครับ
อืม
ที่
เออ
เด็กมีฟัน
ผู้ใดก็อย่าหามาตามตัวเลขแนวทางกับปู่วัดป่าอุดรที่เป็นเลขนิมิตอย่างเดียวเนาะปู่เนาะ
แมนเป็นเด็กนิมิตอย่างเดียวเออแต่ว่ากันเพิ่นให้คือแมนเลยนะ
ครับ
ครับ
ปู่เอาตัวแม่นๆตัวเดียวให้ได้เด้อปู่
เพราะว่าตัวเน้นๆตัวเดียวกับวงกลมเลยตัวเก็ด
หืม
เก็ดเลยเพราะว่าคือเรามันขึ้นหลักเก็ดเด้ตานี่
โอ้
โอ้วิ่งเจ็ดบ่ปู่
วิ่งเจ็ดวิ่งเจ็ด
เออเก็ดเลยวันต่อไปเพราะว่าทะเบียนรถเราก็เห็นบ่ลงท้ายกับเก้าเก็ดอีกเห็นบ่
ครับ
เออเก็ดเม็ดเดียวรถตัววิ่งบ่จังไหนยังไปฝันเกี่ยวเราเมื่อคืนนี่ซะนี่
ปู่ตาวงกลมให้เราเด้อให้ปู่วงกลมให้แล้วยังค่อยแม่นปู่
ตัวตัววิ่งบ่
ครับ
ถึงถึงตัวจับคู่
ตัวเน้น
ตัวตัวเน้นตัวหยังของปู่ล่ะครับ
ตัวมักบ่ ตัวมักปูก็คือมักเก้าเจ็ดพี่น้อบัดนี้
อยู่ใกล้พี่น้อง
เก้าเจ็ด
เออ
เก้าเจ็ดปู่กับวงกลมเลยครับวงกลมอยู่ในหัน
เขียนไม่ก็ได้เขียนลงตึมก็ได้
เขาบ่จับออกบ่
จับออกแยกออกบ่ปู่
เออจับแยกออก
เอา
จับใส่เขียนใส่ข้างล่างก็ได้
มันสิวงกลมให้
ครับครับ
พอผู้เขียนรถ
รถ
เอาปูวงกลมให้รถครับ
เก้าเจ็ด อืมวงกลมไปยกคูเนาะ
ครับ โอ้ปูวงกลมให้เก้าเจ็ดวิ่งเจ็ดตัวเดียวบ่ปู
อืมวิ่งเจ็ดวิ่งเจ็ด
ครับวงกลมเลขวิ่งให้นะปู
นี่บ่
ครับ กับอายุเล่าปูมักว่าตัวใดก่อน
อายุเราเจ็ดเจ็ดนี่ ว่าว่าเจ็ดเจ็ดหกมันย่างเจ็ดเจ็ดนะ
แต่ว่ามันกลับหัวดิปูเจ็ดหกกับเจ็ดเก้าปู
กลับหัวกับที่แม่นตัวนี้แล้ว
ครับ
อืมตัวนี้แล้วกันกลับหัว เนาะ
ครับเอาแล้วแต่ปูครับ
เอา เป็นสองคู่เนาะ
อ่ะพี่น้อง เอฟ ซี ขับมารอบนี้ก็ให้ปังๆคือเก่า
อืมมันมันก็เป็นเลขตัวเดียวกันแหละแต่ว่ามันหันหัวเนาะ
แม่นครับปูนี่ละพี่น้อง
ครับผม
เอฟ ซี รู้ดีครับปูหันเลขลักษณะนี่
เออ เออ อันนี้ก็ทะเบียนรถ อันนี้ทะเบียนรถ
หนึ่งแปดเก้าเจ็ดได้พี่น้องเด้อ
ฝัน เออเห็นรถเห็นรถเรานำ
ภูมิเน้นที่เจ็ด
ทั้งเทิงเลขทะเบียนรถบ่ปู
อืมทะเบียนรถ้นำ
โอ ทะเบียนรถก็มาส้นกันครับ
มันก็ชนกันไหม
ครับ
มันก็เก้าเจ็ด อันนี้ก็เจ็ดเก้าโอเจ็ดหกเนาะแม่นบ่ล่ะ
ครับปู
หันหัวก็เป็นตัวเดียวกันคือเก่า
อันอายุอันเลขหกศูนย์นี่อายุปูบ่ครับ
แม่นอายุปู่หกศูนย์ห้าเทียมพอฝันเห็นเพิ่นนะบางเทียมันก็มาอายุปู่กัน
ครับ
คือบางเนือนก็มาอายุปู่เด้
อืม
ครับ
ปู่ย้ายศูนย์ไม่ออกนะศูนย์นี่ปู่ไล่ปู่หนีแต่ว่าฝันขึ้นคือเป็นฆราวาสนี่ล่ะ
ครับ ครับ
อืม
เอา ไล่กันหนีบัดนี้ศูนย์บัดนี้ก็เราก็ศูนย์จักไม่เราศูนย์อย่างมันเลย
ครับ
อืม
หนีบ่หนีนั่นมาสั่นว่าโยนของโยนหยังถิ่มใหม่นะปู่ก็ศูนย์บ่ปู่ปู่ก็โอ้ยบอกหนีบัดนี้ปู่ก็หนีคือกันแล้วซั่นดอก
ครับ
เออครับ
ครับ
ปู่ก็เลยว่ามาไม่ยิ่งกับน้ำซี
ครับ
ศูนย์นี่มันต้องศูนย์อยู่แล้ว ปู่ก็เลยว่าปู่ บางหนึ่งหันปู่จะเป็นจะหานะ
ครับ
บัดนี้ปู่ขึ้นหกสิบแล้วปู่เลยว่าเอาศูนย์ห้าศูนย์หกนำนะ
อืม
มันก็เลยมาเข้าเต็มเต็มเลย
อืม ครับ
เรียก
ศูนย์หก
รัฐบาลไทยเมื่อกี้นี่
รัฐบาลไทยเมื่อกี้นี่
โอ้งวดนี้เป็นในปูงวดนี้ยังบ่ จักหน่อยบ่
แล้ว บ่แม่นแต่อันตัวรางเด้ตัวบนพร้อมบัดนี้มื้อนั้นปู่ให้เลขเล่าเม็ดเดียวเลย สองหก เม็ดเดียว
ครับ ครับเมื่อวานปู่ก็ได้บรรยายให้ฟัง
บัดนี้ปู่ก็เลยว่า เอาไปเพียนบ้านน้ำเลอหันหัวไปพร้อมสองหก เป็นสองเก้าก็ได้
ครับ
เข้าอีกทั้ง อันบนทั้งล่างเด้บางเนี่ย
ครับ
เข้าทั้งบนทั้งล่างเด้มื้อกี้นี่
ครับ
อืม
ครับ
เข้าทั้งสองอย่างเลยแต่
เอาสิมาติดตามเรื่อยๆนะปู่
แต่ว่าเขาจะสองตัวว่ะ
ครับ
ครับคันมันเข้าเด้จึงค่อยมาติดตามเรื่อยๆ
เออ <laughs> แม่น
ครับ
แต่ว่าฝันจังซี่แหละความฝันเนาะ
ครับ
ครับผม
อันนี้เป็นความฝันเนี่ยแต่ว่ามันก็บาง
เอา
ปูหลาย
เทียมันก็คือจังปานจับว่างพุ่นละ
ครับเอาได้เวลาสมมาพระควรแล้ว
ๆครับ ครับ มันมัน
อืมเอาให้พากัน
ครับปู่
ครับ
มีโชคมีหมันสุผู้สุคนเด้อ
ครับ
ครับ
ทั้ง เอฟ ซี แอดมินเอากดไลค์กดแชร์ให้นำมันเอฟ
สาธุ
ซี ก็เลย
ครับ
ครับ
ช่องอ่า
เซียนนาดีพารวย
เส้นนาดีพารวยของพ่อเด้
พอแต้มผ้ารวย
เออพ่อแต้มพารวย
ครับผม
ให้พากันกดไลค์กดแชร์เพราะมีกำลังใจทุกคลิปเนาะ
ครับผม
ครับผมครับผม
ให้โชคโชคมันมันทั้ง เอฟ ซี แอดมิน
ครับ
ครับ
มือใดล่ะ
มืออื่นครับปู่
มืออื่นพากันได้จับเงินแสนเงินล้านทุกผู้ทุกคนเด้อ
วัน
สาธุ
เออ
สาธุครับ
เฮงๆปังๆเออเอาเอา
ครับครับ
โชคโชคมันมันเออ